และแน่นอนว่าเมนูสุดท้ายของเราจะต้องเป็นของหวานครับ ซึ่งเมนูนี้เอาใจคนชอบรสช็อกโกแลตเข้มๆนะครับ ที่ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะทานคุกกี้ดีหรือบราวนี่ดี เราจะทำคุกกี้ชิ้นเล็กๆ ที่มีเนื้อสัมผัสแบบบราวนี่กับเมนูคุกกี้บราวนี่ครับ เราก็จะใช้ช็อกโกแลตแบบไม่หวานนะครับ เป็น baking chocolate ถ้าคุณผู้ชมไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็ลองดูก็ได้ฮะ บางทีเขาก็จะเขียนว่า unsweetened chocolate ช็อกโกแลตแบบไม่หวานแล้วก็มาสับนะครับ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตหลักๆที่เขาใช้ในการทำบราวนี่นะฮะ ส่วนประกอบต่อมานะครับ ผมจะใช้ช็อกโกแลตชิพ วันนี้เราจะใช้แบบเม็ดใหญ่นะครับ เพราะว่าเราจะเอาออกมาตกแต่งด้านนอกด้วยครับ ช็อกโกแลตชิพนะครับ ความแตกต่างจากช็อกโกแลตทั่วไปก็คือว่าเขาจะทนความร้อนได้สูงครับ การเลือกใช้เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ก็อยู่ที่การดีไซน์ของเราวันนี้เราอยากจะทำขนมชิ้นเล็กๆ แต่เราอยากจะให้เห็นเม็ดช็อกโกแลตชิพใหญ่ๆ ผมก็เลยเลือกเป็นเม็ดใหญ่นะครับ เราใช้ทั้งหมดสองถ้วยตวง ซึ่งถ้วยตวงแรกเราจะใส่ไปรวมกับ ช็อกโกแลตแบบไม่หวานนะฮะ ใส่รวมกันไปเลย ถ้วยตวงที่สองเราจะแยกเอาไว้นะครับ แบบนี้ฮะ เอาละละในระหว่างที่เราคอยเอ่อน้ำร้อนนะฮะ เราวางภาชนะของเราลงไปเลยก็ได้ครับ เพื่อให้ความร้อนเนี่ยเขาค่อยๆโดนตัวหม้อสเตนเลสนะครับ แล้วค่อยๆละลายครับ ผมมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ เรามีผงฟู ผงฟูเนี่ยใช้เศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยเกลือครับผม คนนิดนึงให้ส่วนประกอบของแห้งกระจายดี พอเขาเริ่มละลายนะครับ ใส่เนยตามลงไปฮะ การคนนะครับจะทำให้ ความร้อนกระจายทั่วดีนะฮะ หลักการง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นก็คือว่าช็อกโกแลตกับเนยก็จะเข้ากันได้เร็วขึ้นนะครับ ใช้ได้แล้วครับ ยกออกจากความร้อนนะฮะ แล้วคนให้คลายความร้อนเล็กน้อยนะครับ เราใช้ไข่ทั้งหมดสามฟองครับผม ใส่น้ำตาลลงไปนะฮะ น้ำตาลที่ใช้ก็จะมีน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว หัวตีตะกร้อนะครับ ตีให้ส่วนประกอบเขา ขึ้นตัวนะครับ แต่ไม่ต้องฟูมากนะฮะ ใช้ได้แล้วครับ ประมาณสัก สามนาทีก็พอครับ ใส่ส่วนประกอบของช็อกโกแลต แล้วก็เนยที่เราละลายไว้ลงไปนะฮะ คนให้เข้ากันครับผม ส่วนประกอบออกมาประมาณแบบคล้ายกับช็อกโกแลตลาวาเลยนะฮะ ช็อกโกแลตลาวา consistency ประมาณนี้เหมือนกัน โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราใส่แป้งลงไปครับ ส่วนประกอบของแห้ง เมื่อกี้เราคนไว้เล็กน้อยแล้วนะครับ คนๆนะฮะให้เข้ากัน เรามีช็อกโกแลตชิพอีกหนึ่งถ้วยนะครับ ใส่ลงไปครับผม แต่ไม่ต้องใส่หมดนะครับ เหลือไว้นิดนึง เดี๋ยวผมจะเอาไว้แต่งหน้า เหลือไว้ประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่ของเขานะครับ คนให้เข้ากัน ซึ่งก่อนที่ผมจะนำส่วนประกอบไปอบนะครับ ผมจะนำไปแช่เย็นก่อนเป็นเวลา สิบห้า นาทีครับ เราใช้ถาดอบสองถาดนะฮะ แล้วต้องบอกว่า Brownie สูตรนี้เขาจะแผ่ตัวค่อนข้างเยอะ ดังนั้นก็คือว่า อย่าชิดกันมากเกินไปครับ ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ เราจะอบเป็น สอง ช่วงเวลานะครับ ใช้ความร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราเข้าไปอบในช่วงแรกนะครับ สี่ นาทีก่อนครับ ผ่านไป สี่ นาทีนะครับ นำออกมานะครับ ใส่ช็อกโกแลตชิพเพิ่มครับผม นำกลับเข้าไปอบเป็นรอบที่สองนะครับ อบต่ออีก สี่ นาทีครับ เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ น่ารับประทานไหมฮะ ให้เราพักบนถาดก่อนเป็นเวลา สอง นาทีครับ พักให้อุ่นๆนะครับ จริงๆแล้วชิ้นของเขาค่อนข้างใหญ่นะฮะ คุณผู้ชมอยากจะเสิร์ฟกับไอศครีมก็เข้ากันได้ดีนะครับ เราลองมาดูเนื้อสัมผัสกันแล้วกันนี่นะฮะ เนื้อด้านในก็ยังฉ่ำๆอยู่นะฮะ ก็เป็นของหวานช็อกโกแลตเข้มข้น เอาใจคนที่ชอบบราวนี่ เอาใจคนที่ชอบคุกกี้ และนี่ก็คือคุกกี้บราวนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูในรูปแบบไหนนะครับ แฟนๆชาว YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุง ง่ายแสนง่ายครับ ดูเสร็จแล้วก็กดเลยครับ ปุ่ม subscribe ครับ